อ่ะพี่อ้อมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับรางวัล
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมควบคุมโรคนะคะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขที่ได้เห็นถึงคุณค่าที่เราได้เห็นอาชีพของอาชีพหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นอาชีพที่เหมือนเป็นฮีโร่
อืม
นะคะคอยดูแลพวกเราอะค่ะก็เขาก็ชื่นชอบแล้วก็ เหมือนกับ ดีใจที่เห็นถึงคุณค่าของเขาก็เลยแบบ มีจัดเสวนาขึ้นนะคะแล้วก็ได้มอบรางวัลให้
เออ
รู้สึกไงบ้างละครนอกจากจะสร้างความสนุกให้ความรู้ให้คนดูแล้วมันก็ยังตอบโจทย์ไปถึง
ค่ะ
คุณหมอใด
อาชีพด้วยใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วอ้อมอยากจะให้มีอะไร ละครสืบลับหมอระบาดก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะไม่ได้เน้นเรื่อง ความรักก็มีอยู่แล้วอย่างที่ได้ดูไปใช่ไหมคะแต่ว่าจะเป็นการ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนเป็นแอคชั่นเป็นอีกหนึ่งรสชาติดีกว่าที่ก็อยากให้ทุกๆคนมาติดตามซึ่ง
เออ ค่ะ
ต้องดูสดเท่านั้น
เออ <laughs> ย้ำตรงนี้เลยนะคะ
อ่า
<chuckles>
มีความยากในยากค่ะ
เออหมายความว่าในยุคด้วยความยุคนี้หมายความว่าคนดูสดน้อยลงหรือยังไงพี่อ้อมมันเลยแบบในฐานะผู้จัด
ก็อาจจะ ต้องมีการด้วยอ้อมเรียกว่า วิวัฒนาการและวัฒนธรรมในการดูสื่อต่างๆหรือเสพ
เออ อะค่ะ
สื่อโซเชียลหรือว่าดูละครเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปก็จะต้องอาจจะต้องมีการ rerun เกิดขึ้นเพื่อจะทำให้คนได้รถติดฝนตกได้มีโอกาสได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆว่าหลายๆหลายๆอย่างในการที่เราเปลี่ยนแปลงไปในการใช้ชีวิตมันก็อาจจะต้องทำให้มีบางอย่าง
อา
support ในการที่เราอยากจะทำให้มันเข้าถึงคนดูได้มากขึ้นก็อาจจะต้องมีอะไรอย่างเงี้
ๆ
เออ
ยค่ะ
อย่างเรื่องที่ได้รางวัลเนี่ยค่ะมันในฐานะผู้จัดเรามันชื่นใจยังไงบ้าง
ค่ะ ได้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคนะคะก็เห็นว่าเราหยิบยกอาชีพหมอระบาดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จริงๆก็คือในความรู้สึกว่าได้มีโอกาสไปจริงๆก่อนจะทำละครก็จะทำ research แบบหลายๆอาชีพว่าอาชีพไหนที่ ตัวเราเอ้ยน่าสนุกที่จะทำอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เป็นหนึ่งอาชีพที่อย่างที่บอกว่าอ้อมคิดว่าเป็นอาชีพที่ น่าสนใจแล้วก็พอฟังเรื่องของคุณหมอแต่ละท่านที่เล่าให้เราฟังเรารู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่มาก
อืม
ในการที่เขา อยากช่วยคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ได้พ้นจากโรค
ค่ะ
ภัยอะไรอย่างเงี้ย
มีคุณหมอจริงๆหรือคนไข้อะไรมาบอกพี่อ้อมเกี่ยวกับหลังจากได้ดูละครแล้วมันอะไรถึงเขายังไงบ้าง
ย้อนกลับ
ก็ทุกคนดีใจที่ทุกคนก็ชื่นชอบนะคะก็บอกว่าเออเราตั้งใจทำงานดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับไปตอนนั้นทำข้อมูลยากไหมคะพี่อ้อม
ที่เรา ทำข้อมูลใช่ไหมคะ
สำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ก็เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ทำอันนี้ก็จะต้องทำ research นักข่าวด้วย
เออ
ค่ะจริงๆก็ได้มีคุยกับเพจชื่อดังสำหรับการที่เราแบบ
อา
เอานักข่าวมาเป็นคิมเบอร์ลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการทำ
เออ ค่ะ
research หลายหลายหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างกับคุณหมอก็คุยกับคุณหมอหลายๆท่านหลายๆเคสที่เราเลือกมาเราก็ประจวบเหมาะให้แบบมันสนุกสนานในการ
ค่ะ
ถ่ายทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเสริมเพิ่มไปบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบ โอเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเรื่องมันยากไหมครับพี่อ้อมเพราะว่าด้วยความมันเป็นหมอนักข่าวอะไรเงี้ยมันจะดูแบบวิชาการอะไรเงี้ย
ไม่เอาว่าถ้าเกิดได้มีโอกาสดูนะต้องดูสดเท่านั้นนะคะ <laughs> ต้องดูสดเท่านั้นนะคะย้ำค่ะ
ชอบไง
เออ
เพราะว่า3 plus เราก็ต้องเป็นพรีเมียมเราถึงได้ดูต้องย้ำว่าต้องดูสดเท่านั้นนะคะ
เออ
ดู rerun ได้แต่สักพักหนึ่งหรือว่าดูที่
ค่ะ
Amazon Prime ได้เลย
เออ <chuckles>
ก็ ไม่ยากทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยมันยากหรือเปล่าถ้าอ้อมเชื่อว่าได้ดูอ้อมคิดว่าอ้อมเป็นคน ทำงานวงการบันเทิงมาระยะหนึ่งแล้วคิดว่าพยายามย่อยให้มันเข้าใจง่ายถ้าคนได้มีโอกาสดูแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดูยากหรือว่าเฮ้ยสืบลับหมอระบาดมันสนุกลุ้นไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
มันสนุกมันไม่มีคำอื่นเลยค่ะนอกจากคำว่ามันสนุก
ค่ะ สนุก เออแล้ว
แต่ล่าสุดก็มีความกุ๊กกิ๊กเพิ่มเข้ามาบ้างแล้ว
ใช่มันก็ต้องมีเส้นรักเข้ามาค่ะ
เออ นักแสดงทราบหรือยังคะว่าได้รางวัลได้อะไรอย่างเงี้ยแจ้งไปยังคะมาเมายัง
นักแสดง
เราจะไปขัดความสุขเขาได้
<laughs> เขาอยู่อิตาลีกันอยู่
อ๋อไม่กล้าขัดเลย
ไม่กล้าขัดความสุขเลยก็รอดูรูปเขาอยู่ค่ะ
<chuckles> อ๋อช่วงนี้เขาลงรูปอยู่รัวๆอยู่เหมือนกันนะคะ
ลงรูปรัวๆค่ะก็ตามกดติ๊กติ๊กติ๊กไล
เออ
นางเอกมาบอกอะไรเราไหมคะมาขอพี่อ้อมค่ะหนูขอลาไปแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ค์อยู่ ใครคิมเหรอ
คือ
เออ
รู้ทราบอยู่แล้วว่าเขาจะไปวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวกลับมาก็อาจจะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีนัดกันก่อนไปอะค่ะแต่ตอนนี้น้องก็ยกไปทั้งขโยงเลยค่ะ
เออ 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 ค่ะ
ทั้งเรื่องเลย
หายไปหมด
พระเอก
และ
เลย
ก็อยู่นู่น
เพื่อนร่วมแบบเพื่อนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เห็นว่าต
คู่เขยไปหมดเลยค่ะ
อนถ่ายทำนางเอกของเรื่องก็คือแบบว่าเรียกหาแบบพระเอกตัวจริงอยู่ในฉากเหมือนกัน
ตอนอ๋ออันนั้นใช่ไหม่
ใช
วันนั้นเป็นวันเกิดคิม
อืม
เราก็ คือปกติเนี่ยก็ต้องขอบคุณคิมมากๆเพราะปกติน้องบอกว่า ปกติถ้าเป็นวันเกิดอะคิมจะขอหยุด
หยุด
แต่ว่าครั้งนั้นน้องคิมก็ทำงานให้
เออ อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าหมากเขาก็โทรมาว่าแบบพี่อ้อมครับแบบขอเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันมีซีนดิเราก็เป็นคนขี้เล่นซะด้วย
เออ ค่ะ
ก็มันมีซีนที่สามารถแบบแกล้งคิมได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้โจรให้หมากมาแบบปลอมตัวเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะโจรปล้นแล้วก็เลยแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องน้องก็แบบดีใจ
เออ
ทางเราก็วันนั้นไม่ได้เป็นการทำงานนะคะมัวแต่ว่ากลัวแผนหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ใช่แค่หมากนะก็คือทางครอบครัวน้องสาวพี่ชายคิมทุกคนมาเซอร์ไพรส์นางหมดเลย
เออ อ๋อ เออนอกจากวันนั้นเป็นผู้จัดละครแล้วก็เป็นผู้จัดสถานการณ์ด้วย
ผู้จัดสถานการณ์ด้วยค่ะแล้วก็แบบว่าต้องปลอมตัวเอาหมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมุดมาแล้วต้องแบบมีการตอนซ้อมด้วยนะ
อืม
ก็ต้องมีคนถ่ายคลิปตอนซ้อมจริงที่เซตเพื่อให้หมากอยู่หน้ามอนิเตอร์คลิปต้องอยู่ที่เซตเพื่อให้หมากดูว่าโจรเขาเล่น
เออ
act ยังไง
อ๋อมีซ้อมคิวกันก่อน
มีซ้อม
ซ้อม
เหรอคะ
คิวค่ะไม่
คิวซ้อมคิวเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ธรรมดานะคะ
วันนั้นคือหลีกคิวกองละครให้เพื่อซีนนี้
ได้ถ่าย
ก็เลยเลย
เลย
อันที่ถ่าย
ไปเที่ยงคืนเลยค่ะ
<laughs>
คิวก็เลยเลยไปเที่ยงคืนเลยค่ะ
ได้
เออ
หมาเข้าไปที่กองบ่อยไหมคะ
ก็มาบ้างค่ะมาบ้างน้องย่าก็มาบ้าง
มีอวยพรอะไร
มาทั้งคู่เลยค่ะ
<chuckles> มาสองคู่เลยมี
มาสองคู่ค่ะ
อวยพรอะไรบ้างไหมคะ
บรรยากาศในกองมัน
เพราะว่าพระนางของเราก็คือจะสละโสดทั้งคู่เลย
<laughs> สละโสดเรื่องดิฉันพอดีเลย <laughs> ก็ไม่จริงๆคือแบบว่าทราบพอทราบอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าก็คุยกับน้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนคิมอ่ะ
<laughs> เออ
ไม่ทราบแต่ตอนพี่แบร์เราพวกเรารู้ดูเหมือนจะ
ค่ะ มีกลิ่นมีกลิ่นเออ
มีกลิ่นนะมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ได้มีการแบบ บอกกันนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอ๊ยตายแล้วยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อา เออ
คือจริงๆต้องบอกว่า น้องย่าก็คือเคยเจอแต่ไม่เคยเจอเขาอยู่กันสองคนแล้วซึ่งแบบเขาอยู่กันสองคนแล้วแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคิมกับหมาก
เออ
ก็ไม่ได้รู้จักหมากเป็นการส่วนตัวก็คือเห็นแล้วพอเห็นตัวจริงปุ๊บว่ามันก็บ้องบ้องเหมือนคิมเนาะ
ค่ะ <chuckles>
หัวเราะเสียงดังเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารัก
เทคนิคมีไหมพี่อ้อมแบบการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยอวยพรแบบเหมือน
แนะนำน้องหรือน้องมาปรึกษาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
feel แบบบ่าวสาวผู้ใหญ่อวยพรบ่าวสาวก่อนอะไรเงี้ย ให้พร
ไม่มีก็คุยกัน
เขาปรึกษาเราไหมคะในกองแบบพี่อ้อมแต่งงานแล้วเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไง
เรื่อยๆ ก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะก็มีถามบ้าง
มี มีเปิด
แล้วเราบอกไปว่า
เป็นเปิดแบบได้เปิดใจให้สัมภาษณ์
เป็นคอร์ส
เป็นคอร์ส
ว่าที่ว่าที่
คอร์สเตรียมตัว
เอาที่พูดได้หรือที่พูดไม่ได้
<laughs> เอาพูดได้ก็ได้ค่ะพี่อ้อม
พอแล้ว หยอกหยอกไม่อะก็คือแบบ ก็เหมือนแบบไม่ได้พูดอะไรเยอะอะค่ะก็คือแบบเขารู้กันอยู่แล้วแหละเขาคบกันมาค่อนข้างที่จะเรียนรู้กันมานานถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกันทั้งสองคู่นะคะก็เชื่อว่าเขา เรียนรู้กันมาพอสมควรที่พอเขาแต่งงานไปอ้อมเชื่อว่าทั้งสองคู่จะแบบเป็นคู่ที่น่ารักมากแต่วันนี้ยังไงสองคู่แต่งงานไปก็ต้องดูสืบลับหมอระบาดก่อนนะคะเพราะว่าดิฉันก็ทำฉากสู้ตาย
เออ
กลางเรื่องแล้วตอน
ค่ะ
เออ
นี้
ดิฉันก็ทำฉากสู้ตายค่ะเพราะว่าทั้งคิมกับแบร์ก็คือบอกไว้ว่าก็ไม่เคยเล่นหนักขนาดนี้ทั้งดราม่าด้วยแล้วก็
เออ เออ
ฉากต่างๆความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยคืออ้อมก็จัดเต็มที่
ค่ะ เออ
มาที่คู่เราบ้างพี่อ้อม
ค่ะ
นานๆทีจะเห็นลงรูปอย่างล่าสุด
<laughs> ที่พี่อ้อมลงล่าสุด
เออ
ค่ะ
พี่อ้อมก็รู้สึกใช่ไหมครับว่าไม่ค่อยลงจริงๆกับพี่อาร์ต
อ๋อลืมไปเลยค่ะ
เออ
เออ
พอมันไปเรื่อยๆค่ะมันเป็นสิบสิบปีหลังจากสิบสิบปีอะค่ะ
เออ
เออ
ก็จะแบบว่าลืม
จริงๆตอนนี้กี่ปีแล้วพี่อ้อมรวมทั้งหมดที่
ๆนาวา11ขวบ ใช่ไหมคะก็ต้องท้องปีหนึ่งก็เป็น12ใช่ไหมคะแต่ง
ค่ะ
อ่า
2ปีก็เป็น13 14ค่ะ
14
ก็นับไม่นับรู้จักกันตั้งแต่อยู่มัธยมค่ะ
เออ
อ๋อ
แล้วใครมาเตือนเราครับพี่อ้อมว่าลงรูปบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้มีใครเตือนแต่ทุกคนแบบว่า อ้าวพี่ยังอยู่ด้วยกันใช่ไหม
แสดงว่าพี่
อ๋อคนทักคนทัก
ถามนี้เหรอ
แสดงพี่อ้อมก็ได้ยินใช่ไหมว่าแบบ
ใช
ว่าอ่ยู่หรือแยกหรืออะไรเงี้ยเออ
ค่ะ ใช่ก็จะมีเพราะว่าอย่างบางคู่ก็อาจจะแบบมีการแยกกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีเราก็อ๋อเหรอฉันไปอยู่ในสาขานั้นแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเหมือนเราก็โฟกัสงาน
<chuckles> เออ
เราก็จะลงงานแล้วก็เหมือนพอลูกเราเห็นลูกเราก็จะแบบว่า ลงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยสามีก็จะเป็นจริงพี่อาร์ตก็จะเป็นคนถ่ายนะ
เออ อ๋อ
เออ
มันก็จะแต่ว่าเราก็แบบเหมือนต่างคนต่างทำงานแล้วโฟกัสเราก็เป็นที่ลูกอะค่ะ
เออ
แล้วก็ลืม
ก็เลยลงรูปสักหน่อย
วันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
วันนั้นพอดีไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วเพื่อนเขาถ่ายให้รูปสวยเพราะพี่อาร์ตก็คือ
อ๋อ
ไม่ชอบถ่ายรูปอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาที่ตอนนี้เราก็ต้องเล่น TikTok ใช่ไหมเขาก็จะแบบทำหน้าเบื่อแม่ลูกมาก
อ่าอ่า ค่ะเออแต่ก็คือ
ถ่ายอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจไหมคะเวลามีคนมาทักว่ายังอยู่กันด้วยกันใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงคิดว่าเราไม่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
คนมาทักแบบนั้นเออ
ก็ตอนแรกก็ตกใจว่าเออพอมาทำแบบนี้แต่ว่าพอเราไปดู ใน IG เราก็อ๋อก็ไม่มีจริง
อ๋อใช่
แต่ก็คือไปไหนด้วยกันปกติใช่ไหมพี่อ้อม
คนก็
ๆใช่ค่ะก็ไปไหนปกติอะค่ะแต่ว่าอย่างวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็คืออ้อมก็จะไม่ค่อย
เออ
ได้ ถ้าไปไหนก็จะไปด้วยกัน3คนเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปปกติอะค่ะแต่ว่าเวลาลงก็จะไม่ได้ลงเขาแล้วก็เออไปไถๆดูว่าก็ไม่มีเลยจริงๆค่ะ
แสดงว่าคนรอบข้างถามเยอะมาก
อะไรนะคะ
คนรอบข้างถามเยอะ คนที่เขาแบบเจอเราผ่านๆว่าเอ้า
ไม่ทราบว่ามีแต่พอเราลง
เออ อ๋อ
ก็จะแบบเฮ้ยยังอยู่ยังแบบช่างหน้าช่างผมช่างอะไรทีมงานที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนก็อาจจะสงสัยแต่ไม่กล้าถาม
เออแซว เขาอาจจะไม่มีใครกล้าถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
เออ แล้วฝั่งพี่อาร์ตมีพอลงรูปนี้ไปแล้วพี่อาร์ตมีแบบ feedback ไงบ้างไหมคะเขามาเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะพี่อ้อม
ไม่มีค่ะเพราะพี่อาร์ตเขาก็เหมือนทำงานของเขาเป็นผู้
ไม่ใช่สายโซ
อ่
บริหาร
เชียล
เขาก็ไม่สาย
า
social แต่สายส่องแหละท่าทางจะส่อง
<laughs>
แต่ว่าไม่ได้สายโซเชียลแบบเขา
เอาแล้วอย่างวันครบรอบวันเกิดพี่เขาพี่อ้อมก็ไม่ได้ลงอวยพรใดๆ
เออ ปล่อยชิล
มัน10 กว่าปีแล้วอะเนาะพี่อ้อมเนาะ
อุ๊ยเราต้องอย่าทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เอาพี่อ้อมยังไม่มี
เออ
อ๋อยังไม่มีสามี
<laughs> ยังไม่มีผัว พี่อ้อมหันไปถามไม่มีสักคนเลยอะ
ให้พี่อ้อมการันตีความหมายของพี่อ้อมหน่อยว่า
เออ
เหรอ
ยังดีอยู่ค่ะยัง
ไม่ ก็ยังดีอยู่ค่ะยังไม่ได้มีเหตุอันใด
เออ
ค่ะแต่ว่า ก็จะลงให้มากกว่านี้แล้วเขาไม่ยอมถ่ายอะสิประเด็นน่ะ
เขาเขินกล้องอยู่หรอ
อ๋อผู้ชายอะเนาะ
เขาแบบเออเขาก็ไม่ยอมจะถ่ายวันนั้นเนี่ยคือเพื่อนพอดีเพื่อนเขานั่นแหละเพื่อนสนิทเขาที่วันงานวันเกิดก็แบบถ่าย อะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่อ้อมรักษาความรักยังไงคะเพราะว่ามันหลายปีแล้วก็ เราไม่ แบบมีลูกอะไรเงี้ย
คืออ้อมอะอาจจะโชคดีตรงที่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเรารักลูกมากทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เวลาคบกันนานๆบางทีมันไอ้ความหวานความอะไรมันก็อาจจะมีจืดจางไปบ้างแต่ว่าคือต้องบอกว่าก็ค่อนข้างอนาคตไม่รู้นะแต่ว่าปัจจุบันก็คือค่อนข้างโชคดีที่พี่อาร์ตเขารัก
อ่า
นาวามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือมีการออกไปกินข้าวกัน2คนนะ ในวันครบรอบหรือวันเกิดเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไปถึงก็คือนั่งมองหน้ากันแล้วก็แบบว่า
คิดถึงลูก
เราก็ไม่ได้เป็นคนบอกนะเขาก็แบบกลับบ้านเถอะแม่แบบคิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเขาก็จะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้ไปไหนกัน2คนเลยก็จะไปด้วยกันก็3คนตลอดเพราะว่า
เออ
พอมีเวลาต่างคนต่างทำงานด้วยเขาก็ทำงานเยอะเราก็ทำงานเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอเจอกันก็คือ3คน
อืม
แต่เราก็โอเคเขาก็คือเขา
อ่า
happy อยู่แล้วค่ะตอนนี้เขาต่างหากที่แบบ ลูกเริ่มโต
เออ
เขาก็ เฮ้อแม่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเด็กพอเริ่มโตก็จะแบบมีความสาวนะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็11ก็เข้าวัยทีนแล้วก็สรีระต่างๆเขาก็แบบ
เออ พอไหวเนาะเออ เออ เออ จะเปลี่ยนแปลง
ฮือฮือฮืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะพี่อ้อมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ